จะปอกกันนะ
นี่น้องเฟยจะทำไข่อะไรคะ
ทำไข่ดาวค่ะ
ค่ะ
ปอกได้ไหมคะ
เชิญจ้ะ
อืม เนาะแล้วที่ใส่เปลือกอะ
เดี๋ยวใส่ในนี้ได้เลยนะคะตอกไข่ใส่ในนี้ค่ะ นี่ตอกไงไข่อะ ทำอย่างนั้นน่ะเหรอ ตอกแบบแม่สินี่ไงเวลาแม่ตอกแม่ทำอย่างนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหใกล้ละโอ้โห
สวยเลย
ถือว่าสวยงามค่ะมาเอามาเปลือกไว้ในนี้ลูก โอเค เปิดเตาก่อนนะคะเปิดเตาสุดเลยค่ะ หมุนไปก่อนอ่ะลูกใส่น้ำมัน
ใส่กี่ช้อนอะ
ใส่นิดเดียวเพราะว่าไข่เรานิดเดียวเอง นิดเดียวนะ นิดเดียว โอเค
ใส่ได้พอประมาณเลย
<laughs> พอประมาณ
ใส่ไข่แล้วนะ
ยังรอกระทะร้อนก่อนดิ กระทะยังไม่ร้อนเลยจ้า
ร้อนยังอ่ะ ร้อนยังอ่ะแม่
ขา
ร้อนยัง
ถ้าน้ำมันร้อนเดือดเดือดน้ำมันก็จะเป็นแบบว่าเม็ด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 ค่ะเดี๋ยวเรารอกระทะ
อ๋อมีฟองๆเหรอ
ใช่เป็นฟองๆเลย น่าจะพอได้แล้วแหละ
เทแล้วนะ
ค่ะ เทเลยเทสวยๆเลยนะคะ
จะขัดเทให้สวยๆเลยค่ะ
โอ้โห สวยแล้ว
ภายนอก
อ่า
เมื่อกี้เพื่อนพูดอะไรนะแค่ภายนอก
ค่ะคราวนี้เอาฝาปิดเลยรถเฟอร์ฝาปิดไว้แล้วเดี๋ยวก็มาเฝ้าเปิดไว้นะ
ไม่ใช่เขาพูดภายนอก เอิมอันใหญ่นี่นะ
โอเคค่ะ
อันใหญ่นี่นะแม่
เดี๋ยวเราก็รอนะคะ
ได้แล้วได้แล้ว
อีกหน่อยนึงหน่อยนึง
ช้อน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 
ต้องปิดไว้เนาะเดี๋ยวไข่แดงมันจะไม่สุกอะค่ะแม่ปิดไว้ แต่แม่เบาไฟหน่อย เบาไฟหน่อย
ได้ช้อนแล้วค่ะแม่ได้ช้อนแล้วค่ะ
เอาไฟสักสองร้อยพอร้อยแปดสิบพอ เดี๋ยวรถเฟอร์คอยเปิดฝาดูอ่ะไหนลองเปิดฝาดูสิ เอาไม่ได้สิใช้อันนี้จับร้อนใช้ถุงมือ
ไว้แตะ ได้แล้ว
ไข่แดงยังไม่สุกนะ
ปิดก่อน
ค่ะไปเอาจานมายังเตรียมจานยัง
อือฮึ แม่ดูสิเฟิร์มาดู
ได้ไหม ไม่มีเลยเหรอไม่มีจานเหรอลูก
มายัง แม่เอาขึ้นมา ได้แล้วค่ะสองช้อน
โอเคเอาเมื่อกี้แม่ลืมกดถ่ายเหรอ ตายแล้ว